ซอกระหว่างตึกของโรงแรมนี่อีกตึกหนึ่งนะ แล้วก็นี่อีกตึกหนึ่ง ก็จะมีบันไดขึ้นลดหลั่นกันไปอะนะ ซึ่งมันไม่เหมาะกับป้าหรอก เพราะว่า เมื่อคืนนี้ ตอนที่มานะเนี่ยดูนะ อันนี้ก็จะอีกที่หนึ่ง แล้วก็ฝั่งข้างล่าง มีห้องว่างเยอะนะ ที่เปิดประตูห้องไว้เนี่ย ก็จะโผล่ทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งของโรงแรม ก็วิวสวยนะ ซึ่งป้าเนี่ยจะเดินไปขึ้นลิฟต์ตรงนู้น เห็นลุงแวบๆเอง โดยรอบของโรงแรมก็โอเคอะเพียงแต่สำหรับป้ามันสูงไป ก็เลย อันนี้ก็อีกแถบหนึ่งนะ ขอเขาเปลี่ยน เพื่อที่จะลงไปอยู่ห้องข้างล่างๆ ติดกับสระว่ายน้ำ อันนี้ก็คือด้านหน้าที่เป็นชั้น 4 ชั้น 5 ชั้น 3 พอมองลงไปก็จะ ฝั่งนู้นจะเป็นทะเล ฝั่งนู้นจะเป็นลุงยืนรอ ตอนนี้จะลงลิฟต์แล้วนะ ลงลิฟต์ลงไปชั้น 1 ลงออกจากลิฟต์ชั้น 1แล้วก็จะเดินลงไปข้างล่างตรงนู้น เห็นไหมล่ะ ป้าบอกแล้วโรงแรมสวยใหญ่แต่ไม่เหมาะกับป้า ขึ้นขึ้นลงลง โอ้โห เมื่อคืนลองแล้ว เกือบไม่รอดค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั่นแหละ มาถึงสระว่ายน้ำแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นชั้น 1นะคะ กำลังทำความสะอาดสระว่ายน้ำ ที่นี่จะมีสระว่ายน้ำ2ที่ เพราะเป็นบริเวณที่ใหญ่มาก ส่วนห้องวันนี้ป้าน่าจะได้ห้องแถวนี้ แต่ไม่รู้ห้องไหน ได้ยินเขาทักทายลุงไหม morning เขาว่างั้น <laughs> ร่มรื่นค่ะ โอเคเลยแหละ แต่ว่าขึ้นขึ้นลงลงลงบันไดอยู่ตลอดเลยนะ อันนี้จะไป ทานอาหารเช้ากัน โอ้ย โอ้ย คือพื้นอ่ะ มันสูงสูงต่ำๆอ่ะ ป้านี่แหละตัวปัญหา อ๋อ อันนี้ก็คือทางเข้าอีกทางหนึ่ง เข้าแคนทีน่า เข้าไอ้ร้านอาหารน่ะ เรียกของเขาซะเสียเลยคันทีน่า เขาเรียกว่า restaurant จ้า ก็สวยอ่ะ มันชะอุชุ่มชื่นอ่ะ อ่ะ จะถึงไหมเนี่ย จะได้กินข้าวเช้าไหมวันเนี้ย <laughs> เนี่ย แค่นี้ก่อนนะ มีเจ้าหน้าที่ หัวล้านๆยืนรออยู่ ชะเง้อคอมอง